ชายผู้สร้างความแตกต่าง ศิลปินที่บังเอิญใส่รองเท้าสตั๊ด ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ ผีแดงสเตชันสวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลุ้นกีฬาสุดมันต้องทีเด็ดบอลมันที่มุมขวาบนเลยครับ ไม่ต้องพยายามให้มากแค่เล่นให้มีคุณภาพมากที่สุด นี่คือนิยามของนักเตะคนหนึ่งที่เฝ้ารอแต่ฟุตบอลให้มาถึงเท้า แต่เมื่อเขาได้สัมผัสฟุตบอลทุกอย่างมันโคตรน่าเหลือเชื่อ ชื่อของเขาคือดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ เบอร์บาตอฟเคยบอกว่าเขามีไอดอลอยู่สองคน นั่นคืออารันเชียเลอร์และมาโกแวนบาสเทน คนหนึ่งมีแนวทางการเล่นที่สวยงาม คนหนึ่งมีแนวทางการเล่นที่ไม่เหมือนใคร ทั้งสองสิ่งมันผสมอยู่ในตัวของเบอร์บาตอฟ เขาคือนักล่าตาข่ายที่เหี้ยมโหดในเขตโทษ ที่มีความทันสมัยในการเล่นฟุตบอล มีการสัมผัสที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ และในวันที่เซอร์เล็กเฟอร์กูสันพร้อมที่จะดึงตัวเบอร์บาตอฟในวัย ยี่สิบแปด ปีเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การย้ายมาของเบอร์บาตอฟมันอาจจะเป็นเรื่องแปลกอย่างมากในตอนนั้น เพราะในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะอย่างคาร์ลอสเตเวส เวนรูนี่ และคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในแผงตัวรุก พวกเขากำลังเป็นสามประสานแนวรุกที่กำลังทำผลงานได้โคตรดี และซึ่งมันตรงข้ามกับเบอร์บาตอฟ สามนักเตะในแนวหน้าของยูไนเต็ดในตอนนั้นเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงมาก แต่เบอร์บาตอฟไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็ว มันเลยกลายทำให้เป็นเรื่องที่แปลกมากที่ป๋าเฟอร์กี้เซ็นเขามาในตอนนั้น แต่ทุกสิ่งมันก็เริ่มที่จะมีคำตอบมาทีละนิดว่าทำไมป๋าเฟอร์กี้ถึงเซ็นเบอร์บาตอฟเข้ามา เบอร์บาตอฟสามารถแบกทีมในแดนหน้าและสามารถเก็บบอลได้ เขาเป็นนักเตะที่มีความคิดในหัวมากกว่าการเล่นฟุตบอลด้วยเท้า เขาคือนักเตะที่สร้างความแตกต่างจากสามกองหน้าอย่างรูนี่เตเวสและโรนัลโด เขาคือนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างในสนามได้อย่างน่าเหลือเชื่ออย่างมาก ถึงแม้ว่าเขาจะถูกด่าว่าเป็นนักเตะจอมขี้เกียจ แต่เขาก็ไม่สนใจ เพราะความขี้เกียจของเขาทำให้ทีมสามารถทำประตูได้อย่างมากมาย และเมื่อเข้าฤดูกาลที่สองของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อคาร์ลอสเตเวสและคริสเตียโนโรนัลโดย้ายออกจากทีมไป มันทำให้เขากลายเป็นตัวจริงแบบไม่มีใครแทนที่ได้ แต่มันเหมือนกับฝันร้าย ฟอร์มของเขา drop ลงไปซะดื้อๆกลายเป็นคนที่โมโหง่ายในสนามทำอะไรก็ผิดไปหมด จนป๋าเฟอร์กี้เริ่มจะทนไม่ไหวอีกต่อไป แต่ต้องขอบคุณผู้ช่วยโค้ชอย่างเรเน่มูเลสตินที่สามารถทำให้เบอร์บาตอฟกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งเรเน่เขามองเห็นถึงสิ่งที่ป๋าเฟอร์กี้ไม่สามารถทำได้กับเบอร์บาตอฟ นั่นคือการพูดคุยถึงสไตล์ที่เหมาะสม เรเน่ได้บอกกับเบอร์บาตอฟว่านายไม่ใช่นักฟุตบอล นายคือศิลปินที่บังเอิญสวมรองเท้านักฟุตบอล มันเป็นแรงกระตุ้นให้เบอร์บาตอฟไม่ต้องกดดันที่เขาต้องมาแทนที่โรนัลโดและเตเวส เขาแค่เล่นในแบบที่เขาเคยเป็น ไม่ต้องสนใจว่าใครจะว่าอะไรยังไงก็ตาม เล่นในแบบสิ่งที่อยู่ในหัวคิดเท่านั้น นี่คือคำที่เรเน่บอกกับเบอร์บาตอฟ จนทำให้เขากลายเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบในเขตโทษ และในปี สองพันสิบ เข้าปีที่สามของเบอร์บาตอฟนั่นคือปีที่ท่วงทำนองของศิลปินไปถึงจุดสูงสุดในวัย สามสิบ ปี เขาเริ่มต้นด้วยการทำเจ็ดประตูด้วยการลงเล่น หก นัด ปิดท้ายด้วยการทำแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเบอร์บาตอฟ แต่นั่นก็ไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุดของเบอร์บาตอฟ เขาเคยยิง ห้า ประตูในเกมที่พบกับแบล็กเบิร์น เขาเป็นนักเตะคนที่สี่ในประวัติศาสตร์ที่ยิงได้ ห้า ประตูในเกมเดียวของพรีเมียร์ลีก และในฤดูกาลนั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงครบ เก้าสิบ นาทีในทุกนัด แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ เขากลายเป็นนักเตะที่ทำประตูสูงสุดในฤดูกาลด้วย ยี่สิบ ประตู ในเวลาการลงเล่นเพียงแค่ สอง หมื่นสองพัน นาที นี่คือนักเตะที่สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของฟุตบอล ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ